สูตรเด็ดทำน้ำเต้าหู้ทำกินได้ทำขายรวย ส่วนผสม ถั่วเหลือง หนึ่งกิโล น้ำสะอาด หก ขัน ใช้ขันเบอร์ ยี่สิบสอง ใบเตยล้างสะอาดและมัดรวม ห้า ใบ น้ำเชื่อม สอง ทัพพี เกลือเล็กน้อย ผ้าขาวบางสำหรับกรองน้ำนมถั่วเหลือง วิธีเตรียม หนึ่ง ล้างถั่วให้สะอาดแล้วแช่ทิ้งไว้ หก ชั่วโมง ถั่วเหลืองจะพองขึ้นมาอีกเท่าตัวสอง ล้างถั่วที่แช่ไว้หลายๆน้ำจนหมดกลิ่นถั่วนำไปปั่นพร้อมน้ำที่ตวงไว้หกขัน วิธีปั่น ใส่ถั่วลงไปในโถปั่น ตามด้วยน้ำ ปั่นจนละเอียดดี เทใส่ผ้าขาวบางแล้วบีบเอาแต่น้ำ กากที่ได้อย่าเพิ่งทิ้ง ให้เก็บไว้ปั่นรอบที่สอง หมายความว่าในถั่วหนึ่งกิโลและน้ำหกขัน ต้องปั่นสองครั้งค่ะ พยายามบีบน้ำนมออกให้มากที่สุด และกรองด้วยผ้าขาวบางอีกครั้งก่อนนำไปต้ม ใส่เกลือเล็กน้อย วิธีตุ๋นสูตรของคุณแม่ไม่ต้ม เพราะมันจะไม่หอม แม่ใช้วิธีตุ๋นค่ะ ด้วยการเอากาละมังใส่น้ำเปล่าแล้วตั้งเตา จุดไฟ ใช้ไฟแรง พอน้ำเริ่มร้อน ก็ยกหม้อน้ำเต้าหู้ลงไปวางบนกาละมังอีกที เขาเรียกว่าตุ๋น ระหว่างที่ตุ๋นหมั่นคนน้ำเต้าหู้ และช้อนฟองทิ้งบ่อยๆ พอน้ำเต้าหู้เริ่มร้อน หมายถึงเริ่มสุก ให้ลดไฟลงและหมั่นคน น้ำเต้าหู้จะเริ่มจับตัวข้นขึ้นกว่าเดิม ให้ใส่ใบเตยลงไป เติมน้ำเชื่อม ต้มจนสุกข้น เนื้อนวลเนียนได้ที่ ปิดไฟ สูตรนี้เมื่อทำเสร็จจะได้น้ำเต้าหู้ สิบเจ็ด กิโลค่ะ เครื่องที่ใส่น้ำเต้าหู้ก็มี สาคู วุ้น ถั่วแดงหลวง ข้าวบาเล่ แปะกล้วย เม็ดแมงลัก แม่ทำเองหมดค่ะ เพราะใหม่ สด ทำวันต่อวันสูตรทั้งหมดนี้ไม่ปิดบังบอกหมด สิ่งสำคัญคือความสะอาด พิถีพิถันใส่ใจทุกขั้นตอน และเคล็ดอีกอย่างคือ การควบคุมไฟแรงค่อย บางทีต้องอาศัยประสบการณ์ของผู้ทำค่ะ อย่าลืม ถ้าคุณชอบโปรดกดไลค์ ถ้าคุณถูกใจโปรด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทีมงานเทพเฮล ขอบคุณมากค่ะ และขออวยพรให้มีสุขภาพดีทั่วหน้ากันทุกท่านเลยนะคะ